พบกับผม Toze Channel ครับกับ Election หกแปด ตอนนี้ผมอยู่ที่บางกะดีครับปทุมธานีเทศบาลเมืองบางกะดี กับผู้สมัครนายกเทศมนตรีและก็สทนะครับ แต่ว่าเราจะอาจจะไม่เห็นหน้าสทนะ เน้นไปที่นายกมากกว่านะครับ ผมมีผู้สมัครอยู่สามหมายเลขนะครับผม เริ่มจากหมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับ ธวัชชัยอึ้งอมรวิไลหรือว่าอูนะครับเฮียอูพี่อูนี่เองนะครับผมพี่ชายของอดีตสสสุรพงษ์อึ้งอมรวิไล นะครับ แล้วเฮีย แกเนี่ยเป็นอดีตนายกเทศมนตรี เมืองบางกะดีด้วยนะครับสำหรับอูธวัชชัยนะครับทีมพัฒนาบางกะดีครับ ซึ่งจะต้องพบกับ พบกับท้องฟ้า <laughs> ไม่ใช่โอ้เนี่ย นี่ครับ เบอร์สองครับสามารถสุขาลมครับสนับสนุนโดยบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับผมก็คือสนับสนุนตรงลำสามแก้วด้วยนะครับกับดร เกียรติศักดิ์ส่องแสงนะครับซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นธีราทัศน์ส่องแสงเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ นะครับคนอุบลแต่เป็นสสปทุมนะครับดรเกียรติศักดิ์นะครับดรน้ำท่วม ก็บิ๊กแจ๊สหรือพี่แจ๊สก็สนับสนุนบางกะดีด้วยเช่นเดียวกันก็คือส่งสามารถสุขาลมลงมาเจอกับอดีตนายกอูนะครับผมได้เบอร์สองนะครับสทเจ็ดถึงสิบสองมาฝั่งของนายกอูสทเป็นหนึ่งถึงหก ก็แน่นอนครับสิบสองเบอร์แข่งกันจะมีคนที่ชนะได้เราเลือกตั้งเพียงแค่หกหมายเลขเท่านั้น นะครับก็คงคงไม่พ้นหนึ่งในสองนี้เพราะเบอร์สามผมยังหาป้ายไม่เจอและดูแล้วน่าจะลุ้นยากด้วยเพราะว่าแค่สองเบอร์นี้ก็ลุ้นกันเหนื่อยมากๆแล้ว นะครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกแต่ถ้าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกและอยู่บางกะดีอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์นะครับ เลือกนายกได้เบอร์เดียวเลือกสทได้ไม่เกินหกเบอร์กาหกเบอร์ก็ได้ห้าเบอร์ก็ได้สี่เบอร์ก็ได้สามเบอร์ก็ได้สองเบอร์ก็ได้เบอร์เดียวก็ได้กาเจ็ดเบอร์ไม่ได้กาเจ็ดเบอร์ปุ๊บบัตรเสียทันที นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเที่ยวต่อตอนนี้ผมอยู่บางกะดี นะครับโอเค นะครับอย่าลืมออกไปเลือกตั้งกัน นะครับ